3CG Studio Presents เปิดแฟ้มประวัติข้อมูลตัวละคร Transformers ประวัติของ Cliffjumper นักรบเตี้ยซ่าบ้าดีเดือด ไซส์ไหนไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด คงไม่มีใครหน้าไหนอีกแล้วที่จะเกลียดชัง Decepticons มากไปกว่า Cliffjumper เขาผู้ซึ่งเป็นนักรบเตี้ยซ่าใจถึงที่พร้อมออกศึกทุกเมื่อด้วยคำติดปากที่ว่า เดี๋ยวเล่นแม่งเอง ด้วยบุคลิกที่บ้าบิ่น ทุ่มเท และมุ่งมั่นที่จะต่อกรกับเหล่าร้ายอย่างจริงจัง แต่ก็ใจร้อนวู่วามไม่รอบคอบทำอะไรก็ไม่คิด อารมณ์แบบยิงก่อนแล้วค่อยถามทีหลัง ก็สร้างปัญหาให้กับตนเองไม่ใช่น้อย แม้กระทั่งในสภาพร่างแปลงรถยนต์ ก็มักจะยางสึกก่อนเวลา เพราะรีบแว้นไปก่อนคิดทีหลังนั่นเอง แม้ว่า Cliffjumper จะไม่ได้รังเกียจดาวโลกอะไรมากนัก แต่ก็ด้วยเขาคิดเพียงว่าการเดินทางมายังดาวโลกก็แค่เพื่อจัดการกับ Decepticons เท่านั้น ก็ทำให้การรบในหลาย ๆ ครั้ง เขาไม่ค่อยจะระวังทำให้เกิดความเสียหายกับบ้านเมืองของชาวโลก จนออปติมัสต้องเตือนแบบสวดยับอยู่หลาย ๆ ครั้งว่าภารกิจของออโตบอสต้องคำนึงถึงสวัสดิภาพ และความปลอดภัยของชาวโลกเป็นอันดับต้น ๆ เช่นเดียวกับภารกิจการรบ แต่ก็ด้วยความเกลียดชังที่มีต่อ Decepticons เช่นเดียวกับออโตบอทส่วนใหญ่ ทำให้เมื่อเขาเกิดความระแวงสงสัยในความภักดีของใครเข้า มันก็จะเป็นการกล่าวหาที่ดุเดือดเผ็ดร้อน อย่างเช่นมิราจที่มักจะโดนชี้นิ้วกล่าวหาว่าไม่ภักดีอยู่บ่อยๆ Cliffjumper เป็นหนึ่งในลูกเรือของยานอาร์คที่ติดตามออปติมัสพรามในภารกิจสำรวจจักรวาลก่อนจะร่วงตกมายังดาวโลก และทันทีที่เขาตื่นมาได้อีก 4 ล้านปี และได้ร่างใหม่ เขาก็ร้อนรนอยากจะถล่มพวกดีเซปติคอนส์ให้ราบ โดยอาสาออกไปลาดตระเวนร่วมกับฮาว แม้ออปติมัสจะย้ำเตือนแล้วว่าแค่หาให้เจอก่อน แล้วแจ้งกลับมาจะได้ยกพวกไปสู้พร้อมกัน แต่ Cliffjumper ที่พบฐานปฏิบัติการของเมกาทรอนที่กำลังก่อสร้างอยู่ ก็ไม่ฟังคำเตือนของฮาวและชักโคตรปืนครก หวังลากหัวคมๆเมกาทรอนแบบแสกหน้าจังๆ แต่ก็ยังอุตส่าห์ยิงพลาดทำให้พวกดีเซปติคอนส์รู้ตัว จนต้องรีบแยกย้ายกันหนีทำให้ฮาวถูกเลเซอร์บีกโจมตีจนตกเหวก่อนจะได้รับการช่วยเหลือจากแรชเชตในเวลาต่อมา แม้ว่านิสัยห้าวเป้งที่บุกนำหน้าคนอื่นแบบไม่ดูสังขารตัวเองของเขา จะทำให้ตัวเขาเองและพรรคพวกต้องเจอกับปัญหาเช่น เข้าไปท้าเมกาทรอนไฟกันซึ่งหน้า
ตัวเท่าลูกหมา กูคงกลัวแหละ
แต่ด้วยการมาเป็นเพื่อนกับชาวโลกอย่างสองพ่อลูกวิทวิกกี้ ก็ทำให้เขาทำงานแบบมีสติยั้งคิดมากขึ้น และต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเพื่อนมนุษย์คนสำคัญเป็นอันดับแรก แต่เมื่อต้องใช้ลูกบ้าในการแก้ปัญหาแล้ว Cliffjumper ก็ไม่ลังเลที่จะวิ่งเข้าใส่ โดยไม่มีความคิดในหัวเลยว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา อีกทั้งเขายังให้คุณค่ากับความซื่อสัตย์ภักดีต่อพวกพ้องเป็นอันดับแรก ทำให้เขามักจะโกรธจนเครื่องร้อนเมื่อสงสัยว่าออโตบอทตัวไหนคิดไม่ซื่อ หรือคิดจะแปรพักตร์เช่นมิราจที่มักตกเป็นเป้าให้เขากล่าวหาก่อนใครเพื่อน เพราะมิราจ ทำหน้าที่เป็นสายลับ ย่อมมีท่าทีลับๆล่อๆให้เขาสงสัยเป็นทุนเดิม ยิ่งมาเจอเหตุการณ์ที่ตามหาอิเล็กโตเซลที่พวกดีเซปติคอนส์ขโมยไป โดยที่ตัวเขาเป็นผู้หาเจอในตำแหน่งที่มิราจบอกว่าไปลาดตระเวนดูแล้ว แต่ก็ไม่เจออะไร ยิ่งทำให้ Cliffjumper สงสัยมิราจมากเข้าไปอีก จนเหตุการณ์ยิ่งอลเวงมากขึ้น เมื่อมิราจคิดจะใช้แผนปั่นหัวพวกดีเซปติคอนส์ให้สู้กันเอง แต่ด้วยเขาถูกบอมเชลฝังเซอรีโบเซลเข้าไป จนตกเป็นหุ่นเชิด เพื่อล่อให้พวกออโตบอทมาติดกับซะได้ แต่เมื่อเหตุการณ์ผ่านพ้นไป Cliffjumper ก็เข้าใจในตัวมิราจมากขึ้น จนกลับมาคืนดีกันตามสูตรการ์ตูน แต่ Cliffjumper ดูจะเข้าขากับแจ๊สที่เป็นนักรบสายพลิ้วเล่นนอกตำราไม่ยึดติด ซึ่งมันก็เข้ากับนิสัยบ้าบิ่นลุยก่อนคุยทีหลัง แถมยังมีนิสัยชิวๆทำให้ Cliffjumper มักจะชอบออกปฏิบัติงานร่วมกับแจ๊สบ่อยๆ แม้หลายครั้งจะพากันซวยก็ตาม ในปี 2005 ตามเนื้อเรื่อง Cliffjumper ก็ยังคงปฏิบัติงานร่วมกับแจ๊สในการดูแลความปลอดภัยของฐานดวงจันทร์ที่ 1 หลังออปติมัสนำกำลังกลับไปช่วยรบในศึกออโตบอทซิตี้แจ๊สและ Cliffjumper ที่ยังเฝ้าฐานอยู่ก็ต้องเผชิญหน้ากับการมาเยือนของยูนิครอนที่มุ่งหน้ามายังไซเบอร์ทรอนและเข้าโจมตีเพื่อเขมือบฐานดวงจันทร์ที่ 1 เป็นอันดับแรกแจ๊สที่รีบแจ้งข่าวไปยังออโตบอทซิตี้เสร็จแล้ว ทั้งสองก็รีบขึ้นยานกระสวยหลบหนีทันที แต่ออกบินไม่ทันพ้นก็ถูกแสงลากจูงของยูนิครอนดูดกลืนเข้าไปพร้อมกับฐานดวงจันทร์ที่ 1 ที่ถูกเขมือบเข้าไปไม่เหลือซาก โชคยังดีที่ขณะกำลังจะถูกโยนลงบ่อกรดพร้อมกับสไปค์และออโตบอทตัวอื่น แดเนียลก็รีบตามมาช่วยยิงฝาปิดปากบ่อได้ทันการ ก่อนที่ Cliffjumper กับพรรคพวก จะรีบแว้นซิ่งหนีออกมาจากร่างของยูนิครอนได้ก่อนจะระเบิดกระจุยกระจายเป็นโกโก้ครันช์และได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการสิ้นสุดสงครามไซเบอร์โทรเนียนในยุคที่ 3 ทำให้ออโตบอทสามารถกลับมาปกครองดาวไซเบอร์ทรอนได้อีกครั้ง จากนั้นเราก็ไม่ได้เห็นเขาอีกเลยในการ์ตูนโทรทัศน์ ส่วนสาเหตุจะเป็นเพราะอะไรนั้น ก็สามารถไปดูใน short ของอับดุลฟาคาดีที่ผมทำไว้ในช่องได้เลยนะครับผม ในส่วนพลังและความสามารถ Cliffjumper นับเป็นออโตบอทที่เร็วมากเป็นอันดับต้นๆ ในกองทัพทั้งในร่างหุ่นและร่างแปลงรถยนต์ โดยเขา มักใช้ความสามารถนี้ในการเป็นตัวล่อกระสุนให้ห่างจากพรรคพวกออโตบอทตัวอื่น ซึ่งเป็นงานที่เขาเองก็ยินดีที่จะทำ เพราะเขาไม่ค่อยจะเจ็บตัวเท่าไหร่ เพราะเป็นการยากที่เขาจะโดนยิง ตัวเล็กแถมว่องไวก็คงยิงไม่โดน ในแง่ของอาวุธ แม้จะตัวเล็ก แต่ก็มีทีเด็ดหลายอย่าง นอกจากปืนพกเลเซอร์ ที่เหมาะกับขนาดตัวแล้ว ยังมีโคตรปืนครก หน้าตาคล้ายกับปืนบาซูก้า ที่น่าจะมีอำนาจการยิงที่รุนแรงและระยะไกลพอดู เสียแต่ยิงไม่ค่อยแม่น แต่อาวุธทีเด็ดของเขาก็คือการยิงสารเคมีพิเศษที่เรียกว่า glass gas โดยจะยิงออกมาเป็นกระสุนน้ำ หรืออาจจะฉีดออกมาเป็นละอองฝอยๆก็ได้ เมื่อมันไปกระทบกับวัสดุที่เป็นโลหะ มันจะทำปฏิกิริยาทางเคมี ส่งผลให้โครงสร้างระดับโมเลกุลของโลหะ เกิดเปลี่ยนแปลงจนกลายเป็นวัสดุที่เหมือนกับผลึกแก้วอยู่ชั่วขณะ ทำให้สิ่งนั้นเปราะบางแตกหักได้ง่ายมาก ชนิดที่ว่าโดนลมพัดแรงเข้าหน่อย ก็แตกละเอียดได้ในพริบตา ซึ่งสามารถยิงออกมาได้หลายทาง ทั้งยิงจากปืนหรือเปลี่ยนมือให้กลายเป็นเครื่องยิงได้จากมือทั้งสองข้าง ร่างแปลงของเขาก็คือรถแข่งย่อส่วนที่อ้างอิงมาจากรถยนต์ยี่ห้อ Porsche 924 Turbo สีแดงสด ในร่างนี้เขาสามารถเปลี่ยนล้อทั้ง 4 ข้างให้กลายเป็นสกีน้ำ ทำให้เขาสามารถเดินทางบนน้ำได้ราวกับเรือเร็ว แถมยังมีปืนที่ซ่อนไว้ตรงบริเวณฝากระโปรงหน้ารถ ที่ยิงแสงเลเซอร์ออกมาได้อย่างแม่นยำ ส่วนกันชนท้ายรถก็ยังมีเครื่องยิง glass gas ซ่อนเอาไว้เพื่อยิงศัตรูที่ไล่ตามมาทางด้านหลัง รวมทั้งยังมีโซน่าติดตั้งเอาไว้เป็นอุปกรณ์ตรวจสอบได้อีกด้วย จุดอ่อนของเขาก็คือนิสัยที่โคตรจะใจร้อนวู่วาม ทำให้เขามักจะกระโจนออกไป โดยไม่ใช้หัวคิด จนไปเจอกับสถานการณ์ที่เขาไม่ได้เตรียมรับมือ ขณะตอนแปลงร่างเป็นรถยนต์ เขาก็มักจะรถคว่ำหรือยางระเบิดอยู่บ่อยๆ เพราะพอแปลงร่างปุ๊บ เขาก็เหยียบมิดไมล์จนแทบไม่ดูหน้าดูหลัง จนบางครั้ง ไม่ทันจะพ้น 50 หลา ก็ยางแตกหรือพลิกคว่ำกลิ้งขมำซะแล้ว อีกทั้งก็คืออาวุธเด็ดที่เรียกว่า glass gas หากยิงออกไปแบบไม่ดูทิศทางลม ก็มีสิทธิ์จะโดนอาวุธของตัวเอง พัดกลับเข้าหน้าตัวเองได้เหมือนกัน หลังจากนี้เราก็จะเข้าสู่ช่วงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันเลยนะครับ Cliffjumper ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ Hasbro ดึงมาใช้เลยจากซีรีส์ Mini Car Robots ของทาคาระ โดยเปลี่ยนเพียงสติกเกอร์เท่านั้น แม้จะระบุว่ามันคือรถแข่งย่อส่วนที่อิงมาจาก Porsche 924 Turbo แต่ถ้าสังเกตดีๆแล้ว มันก็จะแอบอิงดีไซน์ Porsche 924 Carrera GT มาใช้เพียงส่วนฝากระโปรงรถเท่านั้น ทั้งที่เป็นของรุ่น 924 Turbo เดิมทีแล้วสินค้าโมเดลนี้ทางทาคาระจะออกมาขาย 3 สีเช่นกันคือ สีแดง สีเหลือง และสีฟ้าอ่อน โดยสีฟ้าอ่อนยังไม่เคยถูกนำมาใช้ในแบรนด์ของ Hasbro เลย แต่มีขายที่อื่นแทน ผู้ให้เสียงพากย์ของ Cliffjumper คนแรกคือเคซี่กาเซม และเปลี่ยนเป็นดอนเมกซิก ในตอน The Immobilizer แค่ตอนเดียว และให้เสียงพากย์ใหม่โดยเกรกเบอร์เกอร์ในเวอร์ชันครบรอบ 40 ปีของแฟรนไชส์ ส่วนเวอร์ชันญี่ปุ่นคือคิตางาวะทาคุโร่ ส่วนพากย์ไทยเท่าที่จำได้ก็มีฉบับวิดีโอสแควร์คือ อาไกวันวัฒนไกร ฉบับ True Vision คือพี่หนุ่มปิยะประวังสุข ฉบับ VCD คืออานิตธงชัยชาญชำนิ และฉบับพญาไฟคือพี่เบิร์ตภัคภูมิ ลิ้มมานะสถาพร Cliffjumper ก็ตกเป็นเหยื่อของการถูกถอดออกจากรายการในซีซั่น 3 อันเป็นผลมาจากดราม่าความเห็นทางการเมืองของตัวนักพากย์อย่างเคซี่กาเซม พร้อมกับตัวละครอื่นที่น้าแกพากย์อย่าง Blue Streak และ Teletran One ซึ่งสามารถหาดูได้จากช็อตที่เคยทำไปแล้ว ขายของนิดนึงนะครับ อาวุธที่เรียกว่า Glass Gas ถูกออกแบบให้ยิงได้ในหลายรูปแบบเช่น ยิงจากปืนก็ได้ หรือจะเปลี่ยนมือให้เป็นเครื่องยิงที่มีหลายรูปแบบเหมือนกัน บางครั้งก็ฉีดออกมาจากมือมันดื้อๆเลยก็มี อาวุธที่เป็นโคตรปืนที่ใหญ่เกินตัวของ Cliffjumper ที่ปรากฏให้เห็นในการ์ตูนตอนแรกสุดนั้น แม้เป็นสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาในฉบับการ์ตูน และไม่มีข้อมูลดั้งเดิม แถมใช้แค่ครั้งเดียวก็จริง แต่ก็เป็นอาวุธที่ติดตามแฟนๆ จนมันถูกทำออกมาเป็นของแถม หรือส่วนหนึ่งในสินค้าของ Cliffjumper เช่นโมเดลมินิบัสในปี 2008 หรือ Tiny Titans ในปี 2015 ชื่อ Cliffjumper แปลตรงตัวเลยก็คือ ผู้ที่กระโดดหน้าผา ทั้งที่ Cliffjumper ในการ์ตูนก็ไม่ได้มีความโดดเด่นเรื่องการกระโดดอะไรเลย แต่ชื่อนี้ก็เป็นการเปรียบเปรยถึงนิสัยบ้าบิ่น มุทะลุ ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด ซึ่งบางครั้งก็มีการใช้ชื่อนี้เป็นชื่อเล่นหรือคำแสลงที่ใช้เรียกแพะภูเขาที่สามารถไต่และกระโดดไปมาตามหน้าผาอย่างช่ำชองว่า Cliffjumper ได้เหมือนกัน และนี่คือเฉลยนะครับผม เดิม Cliffjumper เคยมีชื่ออื่นเตรียมเอาไว้คือ Blowout ซึ่งเคยถูกเอ่ยถึงในช่วงที่มีการโปรโมท comic ของ Marvel และมีการกล่าวถึงในชื่อนิยายภาพตอน The Great Car Rally เพียงครั้งเดียวก่อนจะเรียก Cliffjumper ตลอดในเนื้อหาของหนังสือหลังจากนั้น ในหนังสือนิยายภาพตอน Laserbeak's Fury โดยค่าย Ladybird Book เขาดันมีตัวสีเหลืองแบบเดียวกับของเล่นอีก variation หนึ่งเพียงครั้งเดียว การที่ Cliffjumper ชอบจับคู่กับแจ๊สในการ์ตูนภาคแรกสุด จึงมีการนำแนวคิดนี้ไปใช้กับเนื้อหาของเกมภาค Fall of Cybertron และ Rise of the Dark Spark ซึ่งทั้งสองได้มีการปฏิบัติภารกิจร่วมกัน Cliffjumper ในเวอร์ชันนี้ให้เสียงพากย์โดย Nolan North วลีเด็ดของ Cliffjumper จากข้อมูลข้างกล่องแพ็คคือคำว่า Strike first Strike fast Strike hard แปลว่า จู่โจมก่อน จู่โจมเร็ว จู่โจมหนัก สรุปเปิดก่อนได้ปูด หากเทียบกับ Bumblebee แล้ว ถือว่า Cliffjumper ค่อนข้างตรงปกมากกว่า Bumblebee ก็ตรงส่วนใบหน้าที่มีรูปแบบใกล้เคียงกันทั้งในของเล่น การ์ตูนโทรทัศน์ และใน comic ด้วยความที่ Hasbro ดันทะลึ่งออกขาย Bumblebee กับ Cliffjumper ทั้งสีแดงและสีเหลืองทั้งสองตัว ทำให้แฟนๆต่างพร้อมใจกันตั้งชื่อให้ Bumblebee สีแดง และ Cliffjumper สีเหลืองว่า Bumble Jumper กันทั้งสองตัวเลย และเพราะทั้ง Bumblebee และ Cliffjumper เป็นมินิบอทแค่ 2 ตัวที่มีร่างแปลงรถยนต์แบบรถแข่งย่อส่วน แถมยังเป็นโมเดลเดียวกัน แต่เปลี่ยนยี่ห้อรถกับส่วนใบหน้าทำให้คนดูบางส่วนเข้าใจว่าทั้งสองตัวนี้เป็นหุ่นฝาแฝด โดย Bumblebee ก็คือ Cliffjumper สีเหลือง และ Cliffjumper ก็คือ Bumblebee สีแดง แม้ว่าทั้งสองตัวนี้จะมีส่วนหัวและใบหน้าที่ต่างกัน แถมในการ์ตูนก็ดูจะพยายามไม่ให้สองตัวนี้มามีบทคู่กันในซีนเดียวกันบ่อยนักก็ตาม แต่ก็ดูจะไม่ได้ช่วยอะไร เพราะของเล่นก็ดันออกมาทั้งสองสีที่ทั้ง Hasbro และ Takara ทำมาตลอดจนถึงปัจจุบันจนติดเป็นนิสัย ซึ่งจะไปโทษคนดูก็ไม่ได้อีก บ่อยครั้งที่ Cliffjumper มักถูกทำออกมาในฐานะตัว retool จาก Bumblebee เพราะดังน้อยกว่า แม้ว่าปัจจุบันจะมีบางซีรีส์ที่ทั้งสองเป็นโมเดลคนละตัวกัน และในบางลายที่ Bumblebee กลายเป็นตัว retool มาจาก Cliffjumper แต่ก็น้อยกว่ามาก เพราะ Bumblebee เขาดังกว่า Cliffjumper ที่ถูกจัดจำหน่ายในบราซิล โดยบริษัทเอสเตลล่าจะถูกเปลี่ยนชื่อเป็นคาฮีราตามยี่ห้อของร่างแปลงรถ โดยจะออกมาทั้งสองสี คือสีแดงดำปกติ และสีเหลืองทองเมทัลลิก ตัดกับสีดำ รวมทั้งเปลี่ยนสติกเกอร์ และไม่ใช้ล้อยางของดันลอปแบบเดียวกันกับ Bumblebee แต่ยังเป็นล้อยางอยู่ ส่วนการจัดจำหน่ายในอาร์เจนตินา โดยบริษัทแอนเทคดันออกมาขายเป็นสีขาวกับสีเขียว และยังเป็นสติกเกอร์อีกต่างหาก แต่ตัวที่จัดจำหน่ายในเวเนซุเอลาโดยบริษัท Ruby Plus แม้จะออกมาทั้งสองสี คือสีแดงและสีเหลืองที่มีสติกเกอร์เป็นตราออโตบอสเหมือนกับ Hasbro แต่ส่วนใบหน้าดันไม่มีการลงสีเป็นสีเงินโลหะ แต่ปล่อยให้เป็นสีเดียวกันกับตัวหุ่น และมีพื้นหลังหัวเป็นพลาสติกสีดำไปเฉยเลย ซึ่งก็แน่นอนว่ามันเป็นล้อพลาสติกไม่ใช่ล้อยางอีกตามเคย ส่วนที่จะจำหน่ายในเปรูและชิลี โดยบริษัทลินซ่าก็คล้ายกับของ Ruby Plus ซึ่งบริษัทโมว่ามีถึง 6 variation แต่ก็ยืนยันได้เพียงแค่ 2 variation ก็คือ สีแดงดำปกติ และสีส้มลูกพีชตัดกับสีดำ เช่นเดียวกันกับ Bumblebee Cliffjumper ก็มีสินค้าแบบพวงกุญแจออกมาขาย โดยบริษัท Fun for All ในปี 2001 แล้วนำกลับมาขายใหม่โดยทาคาระแบบเป็นสินค้าพิเศษโดย 7-Eleven และมีตัวสีดำเพิ่มมาในปี 2003 ก่อนจะนำกลับมาขายในไลน์ Heroes of Cybertron โดยบริษัท Basic Fun ในปี 2007 เช่นเดียวกับ Bumblebee หนึ่งในบรรดาของเล่นของ Cliffjumper ที่ไม่ใช่การ repaint หรือ retool มาจาก Bumblebee ที่ชัดเจน ก็มาจากซีรีส์ Prime ในปี 2011 ซึ่ง Cliffjumper จะแปลงร่างเป็นรถยนต์แต่งซิ่งสีแดง ที่ผสมกันระหว่างยี่ห้อ Plymouth Barracuda และ Dodge Challenger แถมยังมีเวอร์ชั่นซอมบี้ Terrorcons ออกมาขายด้วยนะ ของดีที่คุณควรมีติดบ้าน ของเล่นอีกชุดที่น่าสนใจของ Cliffjumper ก็คือจากลาย Earthrise ในปี 2020 โดย Cliffjumper จะแปลงร่างเป็นรถยนต์ที่ผสมผสานดีไซน์จากรถยนต์ 3 ยี่ห้อ ได้แก่ Sport Coupe ของช่วงปี 1980 ที่ปรับให้ดูคล้ายดีไซน์ของ Porsche 924 ดั้งเดิม และ Mitsubishi Starion โดยแถมอาวุธเป็นปืนใหญ่ที่สามารถแยกออกได้เป็น 3 ท่อน ล้อตามปืนใหญ่ที่ใช้ในตอน More Than Meets the Eye Part 1 และส่วนของสกีน้ำที่เอามาถอดเปลี่ยนแทนล้อที่ Cliffjumper ใช้ในตอน Dinobots Island Part 2 และนำกลับมาทำสีใส่กล่องขายใหม่ในลาย Studio Series ลายย่อย Buzzworthy Bumblebee ในปี 2022 อีกรอบ ซึ่งโมเดลนี้ก็เป็นต้นทางในการ retool ให้กลายเป็น Bumblebee หลังจากที่ Cliffjumper เป็นตัว repaint และ retool ของ Bumblebee มาหลายปี อีกรายการที่เป็นแบบนี้ก็คือตัวจากภาพยนตร์ Bumblebee ในปี 2020 ในลาย Studio Series ซึ่งแม้ตัวของ Cliffjumper จะแปลงร่างเป็นรถยนต์แบบ Cybertron ที่เราเห็น Bumblebee แปลงร่างเป็นยานพาหนะดั้งเดิมให้ดูในตอนต้นของหนัง แม้ Cliffjumper จะไม่ได้แปลงให้ดูก็ตามที แต่สินค้าของ Cliffjumper รายการนี้ ก็ออกมาขายก่อน และนำโมเดลนี้ไป retool เป็น Bumblebee ร่างดั้งเดิมบน Cybertron และออกขายในชื่อ B127 ซึ่งตามออกมาขายทีหลัง จะว่าไปผมก็อยากได้อยู่นะ ในปี 2024 ก็มี Cliffjumper ออกมาขายในลาย Missing Link ประกบคู่กับ Bumblebee โดยหน้าตาที่เหมือนของเล่นดั้งเดิม มีจุดขยับเพิ่ม และมีปืนแถมมาให้ ที่สำคัญ มันไม่ใช่ปืนแบบเดียวกันกับของ Bumblebee ในลายเดียวกัน แต่เปลี่ยนให้เป็นแบบของ Cliffjumper ที่เราเห็นใช้ในการ์ตูนเองด้วย อีกทั้งยังมีโคตรปืนครกที่ใช้ในการ์ตูนตอนแรกสุดแถมมาให้ด้วย ซึ่งก็จัดว่าคุ้มค่าเลยทีเดียว ไม่ใช่ชุยๆนะเออ ชื่อตอนจัดจำหน่ายต่างประเทศที่น่าสนใจของ Cliffjumper ได้แก่ Cliff ในเวอร์ชันอนิเมะของญี่ปุ่น ก่อนจะมีการเรียก Cliffjumper เต็มๆ ในเวอร์ชันหลังๆ Cliff เมตามอร์และแรปิโดใช้ในฝรั่งเศส คาฮีราใช้ในอเมริกาใต้ เรียกตามรุ่นของรถ สโคคัน ในภาษาเช็ก แปลว่านักกระโดด คลิฟเปสปริงเกอร์ในภาษาเดนมาร์กอ่านเพี้ยนเป็นชื่อของ Cliffjumper สโคเชกสคันในโปแลนด์แปลว่ากระโดดข้ามเขา ซิคลาวโกรในภาษาฮังการีนแปลตรงๆจะแปลว่าหินกระโดด ซึ่งคงพยายามให้พ้องกับชื่อ Cliffjumper กับชื่ออูโกรแปลว่ากระโดดใช้ในฉบับภาพยนตร์ กริลโลในภาษาอิตาเลียน แปลว่าจิ้งหรีด
เอาน่ากระโดดได้เหมือนกัน
ซานตาเพนยากุส ในภาษาโปรตุเกสแปลได้ตามชื่อของ Cliffjumper ใช้ใน comic ของภาษาโปรตุเกสและซันตาดอร์แปลว่ากระโดดใช้ใน comic ของบราซิล สคาโลลัส ในภาษาบัลแกเรียแปลว่านักไต่หน้าผา สตรีบุญในภาษามองโกเลียแปลว่านักกระโดด ส่วนภาษาจีนเจ้าเก่าก็ได้แก่เที่ยวหยาแปลว่ากระโดดลงหน้าผาใช้ในไต้หวันส่วนในประเทศจีนจะมีชื่อว่าเฟยกัวซางแปลว่าเหาะข้ามภูเขา
กลายเป็นจอมยุทธซะได้
คำใบ้ตัวละครตัวต่อไป จะมาใน3 2 1โอ้โหยิ่งพากงานตอนกลางคืนยิ่งหิวหิวอยู่อะ คำใบ้อะไรวะเนี่ย และนี่ก็คือคำใบ้ตัวละครตัวต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ และก็ขอขอบคุณท่านบรรณาธิการใจดีอย่างคุณไลโอไคเซอร์ที่ช่วยจัดหาและเรียบเรียงข้อมูลมาให้เราทำคลิปกันด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ต้องการคุณภาพก็สามารถสนับสนุนผ่านทาง Super Thanks หรือ Truemoney Wallet ที่ผมจะแปะเบอร์ไว้ใน Description หรือขึ้นในหน้าจอเป็นระยะระยะ หรือสมัครสมาชิกรายเดือนเข้าร่วมกองทัพนักรบออโตติคอนส์ในราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาท เพื่อเข้าถึงคอนเทนต์และสิทธิพิเศษตามลำดับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าชอบมากก็อย่าลืมกดแชร์ ถ้าหลงไหลก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ see you again next time สวัสดีครับผม